โอเคผมก็กลบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกมที่อนั่น,อนเองนะอ่าเกมนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวนะ <g ül> ก็น่าแต่นะมันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วเกมนี้ก็ไม่รองรับภาษาไทยด้วยก็ไม่มีเนื้อเรื่องแน่นอนอยู่แล้วแหละนะถ้าใครที่อยากดูเนื้อเรื่องเนี่ยก็อ่าไปดูในคลิปอื่นหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นได้นะเน้นเล่นจบใช่เน้นเล่นจบไม่ได้เน้นไม่เนเ้นเรื่องเน้นเล่นจบโอเคเริ่มเกมได้ อาจมีเสียงคือน้ำลายเซ็กงานที่เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่า,าพูดนานไม่ได้นะก็ไม่เข้าใจเอ,องความเป็นพูดนานไม่ได้อวัาานสี่โมงสี่โมงไม่ใช่สี่โมงดียสี่ทุ่มเออสี่โมงแหละไม่ใช่ตอนเช้าโอเคคือจะมีชีพประจออยู่ด้านบนน่าจะเป็นอระบบป,ประสาทนะเอออาจจะไม่ผิดอย่เกมนี้ก็ไปดูในทูตเรี้ยมาแล้วนะตัวอย่างแหละ ก็มีผีด้วยนะก็ไม่น่ากลัวผีมันกับนี่ผีเหรอก็มีรูปแม่ชีอ่าคือตอนนี้ละอาในเรื่องข้าๆวๆที่พี่ไปดูมาเนี่ยก็คือเป็นรับบทเป็นตำรวจนะเออจะโดูปเป็นตำรวจดีอ่าเป็นตำรวจแล้วก็โดนฆาตกรฆ่าทิ้งกันนะอ่าคือภรรยาโดนฆาตกรฆ่าแล้วก็อ่ารู้สึกว่าจะอ,าอะไรสักใหญ่เลยจะไม่ได้ลนะ แต่หนเรื่องก็ประมาณนี้นะโอเคก็อ่าตรงนี้คือแบบไม่ต้องกลัวนะจริงๆในเกมนี้ไม่หน่ากลัวเลยนะเฉยๆเลยเฉยๆแบบอ่านี่ผีเลยน,นะโอเคจะได้รู้ว่านี่คือผีชุบโอเคก็มีกล้องตกลงมาก็อ่าเก็บไม่ได้ใช่ไหมเก็บไม่ได้งูมันกระทำให้เก็บไม่ได้ตอนนั้นอืมตัวนี้ก็ไปไม่ได้เนาะ โอเคโอเคอ่า okay. okay. uh, มีอะไรจะเขียนเตม็มหมดเลยถ้ามีเสียงก็เข้าขอบไหลด้วยนะครับวันนี้ตอนเย็นแล้หลาจะมีรถผ่านอีกเล็กลน้อยโ okay. อเคขปรบขับความไว้แป๊บหนึ่งโอเคก็กำลังโอเคถือว่าอ่าเออโอ้นี่ก็ตกใจเล็กลน้อยนะผมไม่ได้ตกใจมาก เชื่อตรงนี้ยีคนกลัวเยอะตอนแรกก็ต,ตกใจเหมือนกันโอเคนี่มีอ่ากุญแจเนาะน่าจะเอาไปไขอ่าสักห้องหนึ่งจำไม่ได้แล้วห้องอะไรโอเคตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะเออจะไม่ได้อนละไปไม่ได้ให้ีรู้นี่มีกุญแจโอเคเขาปรับแบบอืมวไายไปดี่ว้ไป,ไไปสักแปดแล้วกันนะคือไม่รู้เป็นอะไรไ้เป็นแบบเออเรื่อนช้ามาก โอเคตรงนี้ก็เปิดได้เนาะไม่มีอะไรสึกว่าเขาให้ขึ้นด้านบนใช่ไหมแต่ว่าไม่ขึ้นกูเล่นขึ้นอยู่แล้วล่ะโอเคด้านบนก็ไม่มีอะไรมากนะมีรอยเท้า,เ,าเป็นซอนมะเขือเทศนั่นเองน,นะผมมันคือซอนมะเขือเทศตอนนี้ก็มีอ่าโอเคนี่กุญแจไข่ B หัดสองสามเจ็ดไม่ใช่รหัสจริงมันคือเลขห้องตอน,นัรนก็คิดว่าเป็นรหัสแหละคือแบบ ทำไรนะแล้วก็ไม่เจอเช่นไรเลยอกีแอบก่อนเมื่อกี้มีคนขอประตูทุกคนน่าจ,จะเห็นนะเมื่อกี้นี่คือผีเกมนี้นั่นนะอเองเกมนี้อาบอกก่อนมีผียู่สองตัวนะก็เป็นผีดีกับผีร้ายอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องอาคคน,นี้คือใครนะอาจจะเป็นภรรยาแล้วมัง้งอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ว่าจะมีผีอีกคนหนึ่งอ่าก็คือเป็น เป็นลูกน่าจะเป็นลูกนั่นแหละเออเป็นลูกเดี๋ยวมาคิดว่านะน,นี่คือภรรยาของเราเนาะโอเคก็มีเลขห้องเดิมเลยสามารถอ่าเปิดครับเปิดไปไม่ได้แหละล็อกตรงนี้มีภรรยาอยู่โอเคแล้วก็หายไปว้าวอาจะไม่ได้ว,าว่าแบบวูว้าว ไม่ได้กลัวเออแค่คนที่ไม่ค่อยกลัวพีอะไรก็เลยเฉยๆกับเรื่องนี้โอเคตรงนี้ก็อ่ารูปภาพไม่มีอะไรมากตรนี้แอบไม่ได้กดนะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้กดไม่ได้กดจริงๆไม่ได้กดจะไม่ได้กดเลยนะเมื่อกี้อ่าเตรียมอ่าเตรียมอ่าเตรียมแอบและหลบไม่ได้ด้วยอะไรวะเนี่ยเป็นเกมพีที่หลบไม่ได้นะ พากมาแค่ห้านาทีเสียงก็เริ่มแหบแล้วนะห้านาทีวะหูนาทีว่ะโอเคมันมันห้องเดิมนะแต่ว่ามันหล,ล่รูทอ,อันนี้น่าเป็นน่าจะเป็นตุ๊ก,กตาใช่ตุ๊กตาอันนี้เป็นทศัพท์ของคุณภรรยาหรือว่าคุณอ่าเรื่ออคุณภรรยาเอออืมจะยังงครับผมผมแค่มาแบบผมมาเป็นมิตร ไม่ใช่ชี่ไปนะไม่ใช่ไม่ใช่ปาเป็มิดเปิดไปโอเคก้อนี้คือน่าจะเป็นภรรยาแล้วนะน่าจะเออเป็นภรรยาแล้วนัว่นแหละแล้วก็มีโนต้ตด้วยนะเออ <c oughs> จะไอจะไอแปบ๊บนึง <c oughs> ไม่ตัดออกเลยขี้เกียจยิ่งเป็นรูปเนาะโอเคมีได้มากแล้วก็เป็นห้องห้องเดิม นี่ก็คือ,คอเรานั่นเองนะแล้วก็มีหมาไอหมาเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ค่อยได้นะจริงแล้วนอกจากข่าวผีแค่นั้นแหละม,มีได้มากแล้วก็เกกกะแล้วก็ทําให้ตกใจเล่นๆเลยนะอ่าสามารถปลาของได้นะโอเคก็อ่าไม่อยากปลาตอนนี้เนะดี๋ยวผีมันมาแล้วก็วาาไม่ได้เดี๋ยวนะคือต้องปลาปิว้วเป็นการปลาที่สมจริงมากครับผม อ่าพี่ไม่มาหรอกคิดว่านะมาก็าแบบไรประโยชน์ตอนนี้มีกล่องนะอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรเราดูไปกันละกันนะทุกคนโอเคนี่มียานะอันนี้เอาไว้อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเออชุดชีวิตไม่ใช่ไม่เชิง่าชุดชีวิตก็คืออ่าเกมเนี้ยจะตายได้สามครั้งนะเออก็เพิ่มจำนวนครั้งในการตายนั่นแหละ แล้วก็มีอ่าไม่ใช่กระปุกยามันคือมันคือแผ่นอักรสบยางนี่แหละน่เป็นรูปภาพนะโอเคก็เหมืนปิ้ว,ดวเดือยสรสวจสักครู่หนึ่งตัวนี้มีอ่าห้องโดนล็อกเอาไว้รู้สึกว่าต้องใช้อ่าแฉลงใช่ไหมไม่ใช่ชแฉลงสิอ่าที่ตัดเหล็กมาตัดเนาะก็นั่นแหละนะ อาตรงนี้เข้าได้ฮะเป็นประตูห้องน้ําเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยอืมไม่มีอะไรจริงๆด้วยอืมไม่มีอะไรเลย <c oughs> ไปดีกว่าโอเคลงมาชั้นล่างชั้นล่างก็ไม่น่ามีอะไรมากนะมีเค้กอยู่ก็อน่าจะไป็นเหววันเกิดของลูกเนาะ <c oughs> เก้เปิดได้ไม่มีอะไร นี่ก็ดูก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมมีหนังสือพิมพ์อยู่คนน,น่าจะได้ยิงนกกลองเนะี่ยตอนยิงนกบ้านพี่ชอบ้องมากเลยไม่ดูเป็นอะไรโอเคอันนี้ก็ปาไปผีไม่มาฮะเปิดจึบม,มีของอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะโอเคห้องน้ำแล้วจะมีอะไรสักอย่างอันนี้ไง ยังไม่ได้เก็บเลยน่าจะเป็นแม่เหล็กปะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันดูไม่ออกเลยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้เนาะไม่ต้องใช้นั่นแหละเออที่ตัดกุญแจเขาเรียกว่าอะไรนะแม่แม่กุญแ,แจเออใช่ไหมโอเคไปต่อก็อะตรงนี้เออมันมีเข็มกัดอ่าให้ดาวเลยอ่าเดี๋ยวค่อยก็แล้วกันนะโอเคตรงนี้ก็มีกุญแจอยู่ กุญแจนี้ถ้าจะไม่ผิดเปิดตรงห้องหรือเปล่าเปิดห้องใช่ไหมลืมไปแล้วอ่ะอ่าเปิดนี้ใช่ใช่เปิดนี้โอ้ใช่นี่เข็มกัดคิดว่าคนตำรวจเนาะเปิดมาอันนี้ถ้าจะไม่ผิดมันคือตัวประกอบปืนนะใช่ตัวประกอบปืนก็โอเคต้องหาสามชิ้นนะก็คือตัวปืนแล้วก็อีกอันหนึง่งไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันเลือดูไปเรื่อย จะไม่ได้แหละเล่นมาก็จะไม่ได้เหมือนกันโอเคผีผีเกมนี้วิ่งได้ด้วยนะผมก็มันไม่มัน,มนอ่าครับดิบดิบานอ่าไม่ได้ไล่โหดมากนะบอกไว้ก่อนมันไล่แค่แบบแบบเดียวก็เลิกไล่นะดูดูจากข้างบนได้นะถ้ามันขึ้นรูปสมองแบบเต้นตุบตุ๊บตุบตบแบบทำไมสมองต้องเต้นดีวะเออมันก็เป็นระบบประสาทะนะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอุย้ยอุ้ยอยากตกใจไม่้ คือตัวนี้คือแบบวัตักมากยุ่ยดีก็ผู่มาดูไม่ได้นัดหมยเอาไปปุ๊บเจอปับ๊บเรื่ยจะเชื่อก็โอเคนี้ก็นี้นะคือมันตายได้สามครั้งนะรอบสีแดงคือครั้งสุดท้ายนะคือก็าตายแล้วก็คือตายเลยก็คือเลือกใหม่เป็นอะไรที่เชื่อมากเลยนะโอเคตอนนี้ก็เสียงิืมห่มแล้วไม่มีอะไรเสียงลืมหบ่บ มาชั้นล่างมีของอยู่อใช่หายนี่แหละหนึ่งอันแล้วก็หายอีกหนึ่งอันเป็นตัวปืนถ้าจำไม่ผิดน,นะมีนูก็อ่านไม่ออกเราก็กดไปงั้นแหละสามารถแอบใต้ตู้ได้ก็มีแกแจกันมีไขควงยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรอันนี้ก็ไม่มีตู้ซ่อนได้ตู้ซ่อนได้ ไม่ได้เอาไว้ซ่อนได้นะคือเอาไว้ซ่อนเราต้องเราจะผีเมื่อกี้มีโทรศัพท์รับไม่มีอะไรมากหรอก,กคือรับไปก็ไม่มีแค่อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ผีเดินลงมาลแล้วนะไม่รู้ว่านางจะมาเออมาทางนี้ด้วยวิงว่งวิงว่งวิง่งวิ่งอ่ะมีผีคนหนึ่งก็นี่ที่บอกว่าเป็นผีที่ดีอนะไม่ได้มาทําร้ายเราอ่าไปได้ยังครับคุณคุณผี อ่าพอดีว่าจะทำธารกิจเี่ยลิฟต์เดินไปในคับผมคือไม่ไม่ได้น่าก,กลัวเลยพี่เกมนี้คือไอมันค่อนข้างจะบองบองนะนะเกมนี้ก่อนนี้สมาร์ทอ่าดูได้นะถ้าไม่รู้ก็ดูได้แต่ว่าต้องใช้อาหารหมาซึ่งอาหารหมาเนี่ยอ่ามันต้องมันมันคือมันปลดล็อกหลังจากที่เราตายตายครบสามรอบนะมันจะปลดล็อกให้โอเคขึ้นมาด้านบนนะ มาดูแหละคืออะไรคือแบบได้ของใหม่ๆคือมาตรงนี้ก่อนเนะ่ะนี่ไงมาใส่แล้วก็หาอีกชิ้นหนึ่งนะนี่ใครขวงกับกุญแจแล้วก็ยาเอ้ยยาใช้ไดน้นี่นี่ก็จะเพิ่มตรงนี้นะคือเพิ่มจํานวนครั้งในการตายมากขึ้นนะพอดีเจ้าบเยี่ยไปไม่ใช่อะไรอุยอ๊ยอุยอ้ยอใจเย็นครับผมใจเย็นครับพี่สาว ผมเพิ่งเพิ่งผมเิริมพันริมพันอีกแกผมเพิ่งมาเล่นไะครับคือพี่เกีบเนี่ยแม่งหมาเงียบเบียบเงียบเงียบเว้ยมันมันมันก็ไม่ได้เงียบมันจะมีเสียงแต่ว่ามันก็เงียบอยู่เหมือนเดิมคือแล้วมันรู้เสียงมันจะมาใกล้หรือมาไกลไงเฮ้ยยาณนะมาแล้วแอบในตู้อญาเห็นนะอยากเห็นไม่เห็นหรอกเออใช่ไม่เห็นไอแม่งบล็อกสวัสดีครับ ผีแบบผีหน้าตาหน้าหลักมากเลยนะจริงโคตรไม่น่าก,กลัวโอเคเอมื่อกี้ผี่ลยว่ะจำไม่เจอแล้วก็จะไม่ได้ว่าไปไหนต่อนะอันนี้เป็นรูปนี่เป็นรูปถ่ายกับเพื่อนๆน,น,นะอันตรงนี้เปิดได้เพิ่งเจอเนี่ยอันตรงนี้แม่กุญแจแล้วก็มีดอ่าเขาเรียกว่ามีดอหลรนะมีดโกนใช่ไหมเออใบมีดโกน อย่าไปเล่นนะน้องๆหนูๆมันคมมากเลยแหละเคยโดนบาบมาแล้วทีหนึ่งนี่ใช่ไหมเอกแล้วไอ้แอมเป็นบ้องเราอยู่ข้างหลังมันก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ถ้าไปไกลมากไม่งั้นโดนแทงโดนจิ้มแน่นอนโอเคครับผมัสดีครับอ,อ่ปิดประตูปึ๊บไม่เห็นใช่ม้เมื่อกี้โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วตรงนี้ปิดประตูไป เดี๋ยวก็ปึ๊บเปิดไปเปิดประตูวิจ๊กอ้าวอย่างที่บอกอครับ AI เกมนี้มันบองก็มาดูทำไมถึงต้องเปิดประตูอะนะ <c oughs> โอเคได้ฟันเฟืองมาเออใช่ฟันเฟืองต้องมาใส่ตรงนาฬิกาแล้วก็ปุ๊บปลดล็อกกุญแจแล้วก็นีไ่ไงให้ใส่เฟืองเข้าไป แล้วมีกุญแจจะไม่ได้ว่าเปิดตรงไหนนะอันนี้น่าจะเป็นลูกเราคิดว่านะคิดว่านี่ไม่แน่ใจแต่ตอนแรกคิดว่าเป็นคุณยาย้ลยซ้ำแล้วก็แบบคนไม่น่ากลัวคือก็ไม่ดูความหมายถึงไม่กลัวนะก็น่าจะเล่นเกมผีมาเยอะแหละแล้วก็ดูอนิเมะผีมาเยอะเหมือนกันเจืออะไรหลายๆคนนี่ก็ไม่ดูเมเีเยอะขนาดนั้นนนะ แต่ว่าเออข้างล่างก็เปลี่ยนแล้วฮนะเค้กก็ไปอยู่ตรงนั้นเอเอ,เอไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนอะไรก็มีรอยเท้าคนเค้กอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมทีวียังซ่าอยู่เหมือนเดิมตรงนี้เอ๊ะใครควงเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าไข่ได้อ่าแล้วก็นี่มันคือปืนอ่าปืนยิงไฟฟ้าคือตัวปืนนั่นแหละมาดูเล่นเชียงทนายใจไหม เลี้ยวเหนื่อยแล้วผ้าไม่ได้หยุดเลยโอเคเข้าตู้เขาเขาทำไมเขาทำไมออกออก่ผีตาม,ม,ม,มดื่มดื่มดื่มดูดดูดดานะคือถ้ามันจับเสียงใหมได้ก็น่าจะสนุกแน่ดูโอเลยจะไปเกมที่มันนีกเกมหนึ่งหือว่าได้แนืหมามก็เห่าแลยแบบไม่ได้ช่วยเชื่อเลยเลยไม่ได้ช่วยครับ ดีเจ้าบุกขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้องก็ได้เพราะว่านายก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่หรอกนี่บัตรน่าจะตามบัตรเราโอเคผีเปิดประตูเข้าไปปึ๊บอืมใช่ได้เดี๋ยวนี้ห้องน้ำนี่คือห้องน้ำครับทอยเลทใช่ป่าวะ <c oughs> ไม่เกรงกิดด้วยสี่โอเคอันนี้ก็เมื่อกี้เก็บอ่าตะขอมานะ จะไม่ผิดเนี่ยตะขอเอาไว้เกี่ยวรหูห้องห้องห้องไหนสักห,ห้องนี่แหละไอ้บูอมแล้วก็ทำอะไรต่อนะเอ่อโอเคนี่ได้นี่มาเนาะตะขอเปิดประตูก่อนชึบล็อกใครล็อกผู้ใดกันล็อกคนนี้ใช่หรือเปล่าชึบเห็นไหมมันไม่ได้น่าก,กลัวบอกแล้วใช่นไหมเจ้าบูโอเคไป ชิบๆเกือบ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 พุ่งไปแล้วไหมล่ะช่ไมเอ๊โอเคแล้วก็มาใส่ชืบยังไงได้ปืนยิงมาแล้วอุ๊บมันชอบมาแบบนี้ไง <c oughs> อ๋อจะตื่นแล้วนเดี๋ยข้าแม่งเลยข้ามคารินทุกอย่างโอเคก็ไปต่อเดินน่าจะเดินไปชั้นบนนี่แหละถ้าจะไม่ปิด,ดนะ ก็มาชั้นบนแล้วน,นะทุกคนเอ๋อนี่คืผีปิว้วเรียบร้อยช็อตแปก็มันจะทําให้ผีไม่อยู่สักพักหนึ่งนะค่อยข้างนางเลยแหละจริงจริงงานรักบ้านเลยนะอ่าตรงนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ใชนี่จะมาตรงนี้เออจะเป็นรูปรถนะเป็นทะเบียนรถอะไรสักอย่างนี่แหละจะไม่ค่อยได้ โอเคตัวนี้มีกล่องอยู่ก็เอามาปืนกล่องตงัวนี้แล้วก็นี่ไงที่ตัดเหล็กแล้วก็อ,อืมเป็นไงต่อวะลืมแล้ววนวนวนเอามามาตรงนี้ปัดชึบก็ลงปต่เพื่อไปกินน้ำมานะเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึง <c oughs> ก็ตัดอีกชึบ อแล้วก็ทำอะไรต่อมีหน้ากากด้วยหน้ากากนะกลุ่มกันในนี่อันนี้ตัดเดี๋้อตัดตัดบดได้มดูคืออะไรตำอนี้ก่อนอแอปแอปแอปผีมาไหมเฮ้ยมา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 ,ม,า,ม,ามันเท่าเสดงว่ามา โอเคคิดเ okay. ห่าแล้วก็น่าจะไม่มาแล้วแหละโอเคแสแรงตรงนี้ต้องใช้แสแรงก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วมันอยู่ในห้องเมื่อกี้แหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายกีเตัวนี้ก็ลงมาแล้วก็มีไฟฉายด้วยอ่าเก็บเก็บไม่ได้ฮะแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมโอเคขึ้นไป เกิดการขึ้นแบบนี้มากเลยอย่างช้ามีอะไรหรือเปล่าอ่ามีอันนี้อยู่แล้วก็แหวนอันนี้เป็นแหวนนะเออโอเคเป็นแหวนของคุณสามีแล้วก็แฟมไม่มีอะไรมากแฟมโอเคตรงนี้ยังไม่สอดรวจอ่ะมีนได้ยู่อ่ามันคเอ,อินนั่นแหละนะกระสุนปิ้ว ยิงไม่ได้แย่แล้วโอเคขึ้นไปอ่าขึ้นไปขึ้นไปให้มีแล้วและ <c oughs> นั่นน่าจะเป็นภรรยากับลูกเรานะถ้าจะไม่ผิดเสียงไม่เลือดแผลๆแล้วฮนะเสงจะปแปลกๆนิดหนึ่งนะทุกคนเพิ่งกินน้ำเพิ่งไปพักมาฟังเสียงตัวเองแล้วรู้สึกแบบฮะนี่แอบแมาเลยหรือเปล่าอะ ดูอีดอเดียวนิดเดียวอ้าวจะต้องใส่เหรอวะทำไมถึงเต่าตรงนี้ก็คือคือมันตัดจบโดยคอนไทยเลยในคลิปก็งงเหมือนกันว่าทําไมก็ประมาณนี้ตัดจบช่วงประมาณนี้แหละนะาจะไม่ผิดก็เล่นใหม่ใช่เล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยฮโอเคไม่เป็นไรบอกเลยว,ว่าเล่นมาสามรอบแล้วนะนี่คือรอบที่สามโอเคขึ้นไป เดือจแบบช้าชา้ชาช้ามากไม่ได้ได้ไม่โอไม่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 ไ,มได้เออไปจะมาทีโอเคอ่าวัสดีเจ้าโบ้อ่าแล้วก็ไปข้างนอกไม่มีอะไรตรงนี้ แล้วก็ทำอะไรต่ออถ้าจะผิดต้องเอาแหวนมาใส่ตรงนี้ชึบแล้วแหวนเข้าวขุนปรนย้ายอยู่ในคีกอ่าเออใช่ต้องอ่าใช่ฟิวนี่ว่าอยู่อยู่ดีห้องได้ฟิวได้ฟิวอ่านี่อยู่อันนี้น้ำบัดอันนี้อ่าหนังอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไงได้ฟิวแล้วนะ ใส่ไม่เดิมชึบโอเคเอ๊ะหวัดดีครับพี่สาวเก็บมาก็บมา,าจะวิ่งไปเปิดประตูก็ได้นะแต่ขี้ <c oughs> เกียจไอจริงจะวิ่งออมมันก็น่าจะได้อยู่แหละไม่มีอะไรมากแต่ยิงมันชัวร์กว่าเปิดโอเค แล้วก็ปิดประตูชื่อเข่าวงกดเข่าวงกดบอกเลยว่าวโอ้เข่าวงกดอะไรไงนะพี่เจอแล้วโอเคจริงๆที่ก็ไปดูคนอื่นเล่นมาเร้อ,รอยแล้วนะก็เลยไม่ตื่นเต้นมาก,กเล่นจบไปแล้วด้วยโอเคก็ถ้าจะไม่ผิดทำงัยต่อโอเคลูกกลายเป็นปลาได้ไงก็ไปรู้เหมือนกันนะก็ตรงทางแล้วเข้าห้องใหม่ ขี้โกงจริงๆขี้โกง iko, อะไรล่ะคิ iko, ้ดูสปอยมาก่อนแล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมตรงนี้แหละตรงนี้โคตรคเกลียดเลยมันจะหึมหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็เออเตืนช้าเรื่อยๆเตืนช้าเรื่อยๆโอเคอีกนิดนึงนิดเดียวเปิดอ่าโอเค ที่สุดก็มาถึงตรงนี้นี่แสงสวยมากเลยนะภาพดูดีขึ้นเฉยทุกคนเออเพิ่งเป่ากราฟิกมาแล้วก็เออจบแล้วนั้นไอในข้บผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะว่าไปก่อนนี่เกมพีที่ไม่น่ากลัวก็ไม่เข้าใจมันก็ไม่ไม่น่ากลัวก็มันมีหลายภาคถ้าจะไปหิดมีห้าภาคใช่ไหมอือห้าภาคก็จะได้จบห้าภาคเลยนะ แต่ก็จะมาเดือนละครั้งหรือว่า,ามาเดือนละสองครั้งมาต้นเดือนกับกลางเดือนเออมากลางเดือนแล้วกันนะก็เออมองว่าจะไม่ออกพักใหม่มานะก็เือว่าเกมสนุกเลยแหละนะเกมดีมากๆคุณภาพดีคุณภาพเกมถือว่ายอดมากก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะผมรออินเครดิตจบก่อนก็สนุก สนุกมากเออลืมไปเลยจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละก็มันเกมสนุกมากเลยอนะก็เล่นต่อแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่เล่นไปสิบสามนาทีสามสิบสามวิจบแล้วมีคาสีเล็กน้อยตอนจบนี่สีทุ่งเหมือนเดิมแต่ว่าแล้วก็จบน่าจะเป็นลูกนะถ้าจะไม่ผิด โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยสนุกสุดมากครับผมสนุกถึงจะไม่กลัวแต่ก็สนุกเหมือนกันนะอ่งแบบพาร์ทแรกแบบจบเลยนะสนุกก็ขอสำหรับคลิปนี้เข้าไ้ที่ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจเจอกันใหม่ด้วยครับผมบ๊ายบายหลักเอฟซีทุกคนนะครับผมบ๊ายบาย